โอมสิทธิหาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเธอนะชื่อเสียงต้องฟานคนรักมากมาย วอนพ่อกล้วยช่วยเดินให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นสิ่งสาคน องค์สิทธิหาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเธอนะชื่อเสียงต้องฟานคนรักมากมาย ยังรังไม่เป็นเอาให้หน้ากูงามยังไงอะ
โอมให้นากูงามคือดังพระแมน ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู
สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่มาได้ มาเห็นหน้ากู
2 3
สวัสดีค่ะ